สุดท้ายก็ ต้องทุกชั้นเรียนไหมหรือว่าเฉพาะปีหนึ่ง
อ่าตอบเลย
สุดท้ายก็
รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาของครุศาสตร์เขาก็มีโพสต์ให้ผมมีตะกี้ไม่โทษที ก็เห็นโพสต์แล้ว ทีนี้ก็สิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันไม่ถูกหรอกไม่เห็นด้วยไม่มีนโยบายแบบนั้น ก็คืออาจจะเป็นเด็กอาจจะไม่รู้ว่ามันมาจากไหนกำลังให้ทางคณะเขาหาที่มาที่ไปอยู่ หาที่มาที่ไปใครโพสต์ทีนี้ไอ้เรื่องตรงนี้มันอาจจะเด็กคิดไปเองไหมไอ้กีบีทาหูทาหัวน่ะซึ่งจริงมหาลัยมีนโยบายก็คือปล่อยให้เป็นสีธรรมชาติเราก็ต้องดำเท่านั้นหมายถึงว่าเราไม่ได้สติ๊กถึงขนาดนั้น ก็จะเน้นการแต่งกายที่ถูกระเบียบตามข้อบังคับก็จะพูดกว้างๆไปประมาณนี้ส่วนรายละเอียดของสีผมสีอะไรต่างไม่ได้ฟิก นะครับก็แปลว่าอันนี้อาจจะเป็นนี่แหละกำลังมหาลัยกำลังหาคำตอบอยู่ว่ามันมาจากไหนอย่างไร ขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยก็คงจะทำความเข้าใจไปยังแต่ละคณะเกี่ยวข้องว่า ให้สื่อสารให้เขาให้ปีหนึ่งเข้าใจด้วยว่าไม่ไม่ได้ขนาดนั้น
ตกลงแล้ว เด็กมันเจตนาดีไหมหรือว่ามีอะไรหรือเปล่า
เจตนาดีไหม
เด็กที่โพสต์
มันน่าจะเป็น เรื่องอะไรนะให้ราคาตัว อันนี้ผมมองนะถึงการคล้ายๆว่าเป็นพี่แล้วเธอต้องทำแบบนี้
อืม
เพราะมันท้ายประโยคว่าต้องสีดำเท่านั้นเจอรุ่นพี่ต้องไหว้นะเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเด็กคนที่โพสต์นะคงจะให้ราคาตัวเองมีความรู้สึกว่าฉันเป็นพี่ซึ่งการรู้เท่าไม่ถึงการนั่นแหละสิ่งที่ทำไม่เหมาะไม่ใช่
อืม อืม อืม
ครับผม
ตกลงท่านอธิการบดีไม่เห็นด้วยกับการโพสต์
ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยครับ
แล้วต้องมีการตักเตือนเอาไหมฮะ
กำลังหาว่าใครโพสต์หาต้นตอตอนนี้ ทางทางต้นตอที่เขาขึ้นว่าครุศาสตร์ ว่าคณะรองคณบดีเขากำลังพยายามหาคำตอบ พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ นั้นสรุปแล้วก็คือไม่เห็นด้วยกับการโพสต์ครับ
ทีนี้ก็อยากจะให้ท่านอธิการบดี แจ้งชี้นำหรือว่ามีอะไรจะคุยกับเด็กทั่วไปไหมเด็กศึกษา
ก็ก็นี่ไงช่วงนี้ก็ต้องหัวเทศครับเขาจะบอกไปหมดแล้ว
อืม
ในการต่างรุ่นแรกก็คือปฐมนิเทศไปยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้าเมื่อเช้าผมก็ไปปฐมนิเทศอืม ก็คือโดยส่วนมากเราก็ตระหนักให้เด็กเขาปรับตัวในการที่จะ มัธยมขึ้นสู่อุดมให้เรียนรู้ชีวิตแต่เรื่องพวกนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะสีผมสีอะไรต่าง
อืม
นั่นแปลว่าเป็นความคึกคะนองของคนที่โพสต์นั่นแหละกำลังหาต้นตออยู่ ครับ
คือเด็กมาจากมัธยมแล้วมา